รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจ ยังคงหอมกรุ่น
แต่ละคนมีเส้นทางชีวิตมากมาย แต่เส้นทางของสองพ่อลูกคู่หนึ่งมาบรรจบที่จุดเดียวกัน คือเส้นทางสายชาวนา
แล้วเราก็ภูมิใจได้ยินคำพูดของลูกว่ายังไงเขาก็ต้องเข้ามา ถึงแม้ว่าเขาทำแล้วมีเวลาว่างเขาจะไปทำงานที่เขาชอบ มันก็เป็นเรื่องของเขาแต่ใจเขา ตกเย็นเขาต้องมาเช้าเขาก็ต้องมาดูแปลงนาเขาอยู่เหมือนเก่า นะก็มาภูมิใจตรงนี้แหละ
จะถามว่าผมเริ่มจะชอบมันมากน้อยแค่ไหนก็คือ ผมว่า ดีมากอะ ผมรู้สึกดีกับมันมากแล้ว ยิ่งได้เห็นข้าวออกรวงอย่างเงี้ย รู้สึก มีกำลังใจ ที่จะทำต่อไป
ชีวิตในวัยหนุ่ม สุริยะ ใช้ชีวิตอย่างโลดโผนและผูกพันกับการเดินทาง ชีวิตหลังพวงมาลัยเป็นอาชีพที่เขาใช้หาเลี้ยงตนเองมาเป็นเวลาหลายปี
เป็นผู้ช่วยหยิบกุญแจอะไรช่วยเขา ซ่อมรถอย่างนี้แหละอยู่ปีนึงพอดีเขาจะบรรจุ เขาสอบ เขาจะบรรจุพวกข้าราชการใช่ไหมล่ะสอบก็มันก็ติดอยู่เป็นข้าราชการอยู่ก็อยู่ไปได้ปีกว่า พอดีสนามบินอุดรเขาเปิด ก็ไปวิ่งใน airport เอารถไป วิ่งใน airport ส่งฝรั่ง ก็ไปหามาหากินอยู่พวกนี้มันเลิกไง เวียดนามมันจบเขาก็ถอยออกไปสนามบินมันยุบ เอาแล้วทีนี้ เฟงแล้วเราถอยออกมาก็มาซื้อรถดำ วิ่ง
ทุกวันนี้ ค่ารถดินรถหนึ่งก็500แต่ก่อนมัน150 บาท150 บาท ทั้งเกรดทั้งอะไรด้วย150 บาท ค่าซื้อดินรถหนึ่งก็50 บาท เรามาวิ่งเราได้100ดีไม่ดีได้80 บาท
ก็ มันโดน เบี้ยวไปหลาย หลายครั้งแล้วมันก็ขาดทุนตัวเนาะ แต่ละครั้งขาดทุนไปทีละเป็นแสนเลยเนี่ย ก็เลยมา ตั้งหลักใหม่ หันขึ้นมาเอ้กูเลิกไม่ได้ทำไร่นามาหลายปีแล้วให้คนทำนี่ ก็เลยกลับมาทำ
การหวนคืนสู่ท้องนาของสุริยะในครั้งนั้นเขายังทำนาตามวิถีเดิมคือต้องใช้สารเคมีทุกชนิดในการปลูกเพื่อให้ได้ผลผลิตมากพอที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
คือตอนนั้นเรายังไม่ได้จับโครงการ1ไร่1แสนนะคือทำแบบใช้เคมีอย่างเดียว
ก็ยังทรงตัวอยู่นะเพราะเราเกี่ยวข้าวเสร็จเราขายข้าวก็ค่าปุ๋ยค่ารถเกี่ยวถ้าไม่ใช้รถเกี่ยวเราก็ต้องจ้างคนเพราะเรา คนไม่เยอะ ลูกก็ไม่มาช่วยทำ
ปีนั้นก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่มันแรงด้วย มาขายหมดนานี่ข้าวแดงข้าวเจ้าแดงอ่ะได้เงิน 2,800
ในช่วงเวลาที่นาข้าวที่ลงมือไปให้ผลตอบแทนต่ำ ไม่เป็นที่พอใจ คนจากแดนไกลก็นำวิถีการเกษตรแนวทางใหม่มาให้เขารับรู้
น้องชายอีกคนเล็กที่มันไปอยู่อุตรดิตถ์บอกพี่ เลิก ใช้เคมีซะหันมาใช้อินทรีย์ซะเพราะว่าเขา ไปปาดอยู่โน่น มันจะดีหรือมันจะพอกินไหม เราก็ไม่พูดหรอกแต่เราก็มาคิดอยู่ พอเขากลับไปก็มาคุยกันว่ามันจะพออยู่พอกินไหมถ้าไม่ใช้เคมี ดูแล้วตรงไหนมันเคมีน้อยมันก็ ไม่งาม ถ้าเราไม่ใช้นี่มันจะได้กินหรือเปล่า
น้องชายแกมาจากอุตรดิตถ์ว่าลุงเขาจะมีงานเปิดโครงการ1ไร่1แสนที่ บ้านหนองแต้ลุงจะไปดูไหม
เขาบรรยายให้กันฟังอยู่เราก็ไปยืนฟังอยู่ไกลๆไม่เชื่อแต่มาตัดสินใจเลย ไหนๆเราก็จะทำนาอยู่แล้ว ก็ลองดู ว่า ทำปลอดสารเนี่ย คือหมายถึงว่าเราไม่ใช้เคมี เราหันมาใช้อินทรีย์นี่ชีวิตเราจะยืดยาวออกไปอีก มาคิดทบทวนดู กลับมา ปรึกษาแม่บ้านบอกจะทำโครงการ1ไร่1แสนดู นาเรามันก็เหลือจากถนนแค่นี้ลองทำดูที่ว่ามันจะเป็นผลยังไง
ถึงแม้จะไม่มีความมั่นใจและไม่น่าเชื่อว่า นาที่ไม่ใช้สารเคมีจะได้ผลผลิต แต่สุริยะก็ทดลองทำเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่ได้รับรู้มานั้นจะเป็นจริงหรือไม่
แดงอย่างกับไฟไหม้ ข้าวก็ไม่รู้เป็นอะไรข้าวหอมนิลนี่แหละ แต่มันเป็นแดงๆต้นมันแดงๆคล้ายๆกับมันไม่มีชีวิตชีวาไงเนี่ย คือ มันอินทรีย์เรามันน้อย เขาบอกว่าให้ใช้50กิโลต่อไร่เราก็เชื่อเขาใช่ไหมล่ะ เราไม่รู้ว่าแปลงนาเรายังไม่เคยใช้อินทรีย์ เราก็ไม่ได้พลิกแพงอะไร
ก็ไม่งามเราจะได้ข้าวไหมคนก็ว่าโอ้พ่อใหญ่ เจ้าพ่อใหญ่ยาเจ้าเฮ็ดข้าวอีหยังเจ้าคือเฮ็ดข้าวขี้ไร่ซั่นเพราะว่าข้าวบ่งามปานนี้เจ้าคือสิได้ข้าวซั่น
มาเก็บมาเกี่ยวได้เท่าไหร่รู้ไหม ได้ทั้งหมดนี่ได้600-700กว่า กิโล
ผลผลิตน้อยกว่าที่ได้เรียนรู้มา การทำนาอินทรีย์เป็นเพียงแค่ภาพฝันที่ไม่เป็นจริง ถึงทางแยกในชีวิตที่สุริยะจะต้องเลือก ครั้งแรกของการลงมือทำการเกษตรอินทรีย์ไม่ประสบผลสำเร็จ แต่เขาไม่ยอมแพ้ เพราะมันคือทางเดินที่ได้เลือกแล้ว
พอน้องชายบอกว่าพี่ต้องทำใจนะ ทำไปอีก เพราะว่าช่วงนี้ดินมันจะเริ่มถ้าพี่ทำอีกครั้งนี้ดินมันจะปรับสภาพเขาเข้าได้แล้วกับอินทรีย์ เขาก็สอนวิชาสอนแบบว่าทำยังไงหมักยังไง หมักแล้วกี่วันถึงว่าทำเป็นปุ๋ยแห้งได้ปุ๋ยแห้งมีอะไรบ้าง เขามาสอนให้หมดเราก็มาทำ ตรงไหนมันไม่ดีไม่งามเราก็ใส่ไปเรื่อย มันได้เป็นตันนะครั้งที่สอง ได้ตันป่าได้ตัน100 กว่ากิโล
การเกษตรอินทรีย์เริ่มให้ผลผลิตอย่างน่าพอใจ แต่ภายในใจของสุริยะ ยังคงมีคำถามหนึ่งที่คั่งค้างอยู่ตลอดเวลา
นี่ นั่งคิดอยู่นี่ จะถามว่าทำแล้วจะไปขายที่ไหน นั่งอยู่เฉยๆ แล้วใครจะมาซื้อกูเนาะข้าวนี่ พอ ผลผลิตมันออกทีนี้คนมาเห็นก็ไม่มีเคมีไม่มีเคมีอ้าวไม่ต้องคุยกันแล้วทีนี้ ดีแต่ว่าไม่พอขายทีนี้ รองประธานหอการค้าบอกโอ้ยข้าวทำไมปีนี้ผลผลิตได้ดีจริงๆข้าวเยอะแกสั่งข้าวมาลุงยะ เอาข้าวมาให้หนูหน่อย100 กิโล ข้าวแปรรูปแล้วนะ ขายถุงกิโลละ60 บาท
เขาก็อยากมาซื้อผักเพราะว่าผักเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาอะไร เขาก็บอกต่อไปว่าที่บ้านลุงสุริยะมีผักปลอดสาร ไร้สารเคมี มีกล้วยมีมะละกอมีอะไรเขาก็บอกต่อไป
ธกส.เข้ามาดูก่อน พอเขาเข้ามาเห็น เขาก็บอกเลยว่า ลุงยะ ผมจะพาพวกพักนี่มาดูงานนะมาศึกษางานจากพี่ยะนะ พี่ยะ พอจะ เป็นวิทยากรได้ไหม ธกส.มาครั้งแรกเอามา70 คนก็มาเรียนรู้อยู่นี่
แม้สุริยะจะประสบความสำเร็จในการทำเกษตรอินทรีย์ แต่ลูกชายของเขากลับเดินห่างจากเส้นทางของคำว่าเกษตรกร ออกไปไกลมากทุกที
มีญาติที่ทำงานอยู่ TOT แล้วเราก็ชอบเกี่ยวกับการซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็คือเรียนมาสายตรง ตรงๆเลย อิเล็กทรอนิกส์สื่อสารก็คือ แล้วก็ พอดี มีโอกาสนะครับ ก็เลยได้เข้าไปในตรงนั้น แล้ว คือ ไม่เคยคิดว่าจะกลับมาทำจริงๆ
แม่ก็บอกว่าโอ้ทำงานก็ไม่ค่อยได้เงินหรอก เลิกเถอะ จะไปทำทำไมเป็นขี้ข้าเขา เรามาทำของเราดีกว่าได้ไม่เยอะก็เป็นของเรา แม่ก็เคยพูด เขาก็
ก็คุยกับเขาว่าถ้าจะทำงานแบบนี้ต่อมันไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็สุขภาพก็จะไม่ดีจะแย่ เผื่อมีปัญหาเกี่ยวกับพวกอุบัติเหตุอย่างเงี้ยค่ะอยากจะทำอย่างอื่นไหม อย่างเงี้ยค่ะ เช่นอย่างที่พ่อทำอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้เกษตรแต่ก่อนเป็นเกษตรพอเพียงนะคะเดี๋ยวนี้แกเปลี่ยนมาทำเป็น นะคะ1 ไร่ 1 แสน ค่ะมันจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ คือเป็นนายของตัวเองไม่ต้องรับจ้างใคร แล้วก็กลับบ้านตรงเวลาอยู่กับครอบครัว
จากคำพูดของแม่และภรรยา ทำให้สุระคิดว่า เส้นทางที่เขาเดินอยู่ทุกวันนี้จะสามารถสร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้กับตนเองและครอบครัวได้หรือไม่
ผมก็มองอยู่ว่าอนาคต ถ้าเกิดพ่อกับแม่เสียไป ผมก็ต้องกลับมาอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ออกมาช้าออกมาเร็ว ก็เลยตัดสินใจว่า เริ่มต้นเร็วจะดีกว่า
มึงไปตลอดตลอดอย่างนั้นน่ะ ลองกลับมาทำดูดิ มาทำนาเนี่ย พ่อจะให้ทำแปลงหนึ่ง ผลลัพธ์ก็เองก็เอาไปแต่ลงทุนให้น่ะลงทุนน่ะพ่อลงทุนให้ ต้นทุนครั้งแรกอ่ะ ลองมาทำดู
ก้าวแรกของสุระไม่ต่างจากก้าวแรกของผู้เป็นพ่อ นาข้าวแปลงแรกของชีวิต ได้ข้าวน้อยกว่าที่หวังไว้ครึ่งหนึ่ง
มันก็รู้สึก ผิดหวังมากนะครับเพราะว่า จากที่ดูข้าวก่อนที่จะเก็บเกี่ยวเนี่ยมัน ใครเขามาเห็นเขาบอก โอ้งามมากข้าว ไอ้เราก็ ตั้งธงไว้ในใจแล้วว่าเราจะได้เท่านั้นเท่านี้แต่พอเก็บเกี่ยวมาแล้วมันไม่ได้ใจหายแวบเลย
แล้วก็เลยให้กำลังใจลูกบอกว่าเองรอไปอีกลองทำนาปังเนี่ยเองจะติดใจ ครั้งแรกที่พ่อทำมันก็เป็นอย่างเองทำนี่แหละ มันก็บอกว่า ขอบคุณพ่อ ผมไม่ท้อหรอก
ผมว่าผม เลือกถูกแล้ว มาในทางที่ถูกแล้วเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ ยั่งยืน แล้วสิ่งที่เราทำ คือเราทำออกมาแล้วเรากิน เหลือกินเราขาย ทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถทำได้ในแปลงนาผืนนี้
ถึงแม้รอยเท้าที่ยาวไกลของคนรุ่นพ่อ จะบอกว่าอาชีพชาวนาคือสิ่งที่พอใจแล้วที่สุด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า เส้นทางของลูกจะจบลงที่เส้นทางเดียวกันตราบใดที่ยังไม่ลงมือทำ แต่วันนี้ทั้งคู่มั่นใจแล้วว่า นี่คือเส้นทางที่จะสร้างความสุขให้กับทุกคนในครอบครัว
คนที่มีนามีไร่มีนานี่นะ ว่าตัวเองทุกข์อ่ะผมว่า แย่ที่สุด มีนาทำกินนี่ทุกข์ นะ ผมว่าผิดเลยแสดงว่าคนคนนั้น ไม่เอาขี้เถ้าขี้แกบ นะ ถ้ามีนาแล้วทุกข์นี่แสดงว่าหมดเลยคน ยังไงก็ไม่ทุกข์ ยังไงก็ไม่จน
แต่ก่อนเนี่ยถ้าคนถามว่าพ่อทำอาชีพอะไรผมก็จะ ตอบค่อนข้างจะเลี่ยง กับคำตอบที่ว่าพ่อเป็นชาวนาแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย มาถึงลูกผมแล้ว เขาถามลูกผมว่าพ่อทำงานอะไรผมจะบอกลูกผมเลยว่าพ่อเป็นชาวนา พ่อเป็นเกษตรกร พ่อทำนาปลูกข้าว ตอนนี้ผมพูดได้เต็มปากไม่อายใครว่าผมเป็นเกษตรกรผมเป็นชาวนา
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา